อ่ะขออนุญาตอัปเดตนิดนึง
ครับ
ที่แอปหาคู่
ครับ
หลายคน หลายคนเซอร์ไพรส์
ครับ คือจริงๆอ่ะแอป Tinder ที่ผมรับงานนะครับมันเป็นTinder X กับ B2S ครับ
อ่าฮะ
B2S ก็คือเป็นโครงการที่ชวนคนมาอ่านหนังสือ
อ่า
ครับแล้วก็แต่การโปรโมทเนี่ยคือเราแกล้งโปรโมทเข้าไปใน Tinder ครับแต่ว่าคุยกันไว้แล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ
อ่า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 
แล้วก็ จริงๆอ่ะมันมีกระเป๋าของB2S ที่ทำกับเป็นลาย Tinder ครับ
ค่ะ
ก็คือชวนมาอ่านหนังสือนี่แหละแต่ว่าคนเอาไปสนใจอันนั้นเยอะก็เลยไม่มีใครไปสนใจเรื่องกระเป๋าหนังสือเลย ครับ
เออ
แต่มันก็ดีกับที่เราทำงานกับพี่เขาก็มีคนสนใจมากผมก็ดีใจครับไปในทางที่ดีครับ
เออ
<laughs> ไม่ใช่หาคู่ครับพี่
เออ
ตกใจไหมเพราะมันก็มีคอมเมนต์ว่าแบบเออเรามีแฟนแล้วอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับก็มีพี่แต่ว่าคือเราคุยกันไว้หมดแล้วว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่มีปัญหามากครับโอ
อ่า
แสดงว่าเคลียร์ทาง
เคครับ
มีคนเข้ามาเยอะไหมคะ
กับแฟนไว้แล้วใช่ไหมเคลียร์
เกี่ยวกับกระปุกไว้แล้วก่อนหน้านี้
ทางกับแฟนไว้แล้วใช่ไหม
อ๋อเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานครับ
อ่าฮะ
เออ
ครับ
เออเพราะด้วยความที่หลายคนไปเม้นต์ของว่าเอ้า
มีแฟนอยู่แล้ว
คนมีคู่เขาไม่เล่นแอปหาคู่เด้อ
เออมีปัญหาทะเลาะกันหรือ
<laughs>
เอออะไรอย่างเงี้ย
เปล่าทำไมถึงไม่มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างงี้
ครับ เออซึ่งปกติมันก็ไม่ใช่ ID ผมอยู่แล้วมันเป็น ID ในการโปรโมทอยู่แล้วพี่แล้วก็
อ่า
เขาเข้าใจแล้วว่ามันเป็นงานเพราะปกติผมก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
ผมก็เล่นคือผมเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งครับผมก็จะเล่นอยู่อย่างสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับ
ไม่
มีเพื่อนผมตอนแรกมีเพื่อนผมก็เฮ้ยของจริงเหรอวะอะไรอย่างงี้ผมว่าเออจริงจริงอย่าแบบมันบอกว่าจะไปรายงานแล้วนะอะไรอย่างงี้ผมบอกว่าอ๋ออย่าไปรายงานนะผมทำงานอยู่อะไรอย่างงี้ก็อธิบายให้เพื่อนฟังครับ
คนถึงขั้นบอกว่า เราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออคนเข้าใจผิดไง
<laughs> ว่า ไม่ขนาดนั้นครับ
แต่
ครับ
เออ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับปกติครับ ปกติพี่ทำงาน
เออ
ครับ
เรื่องนี้แบบทำให้แบบไม่ได้ผิดใจกันใช่ไหมเพราะเราแจ้งก่อนถูกปะ
ไม่มีไม่มี ใช่ครับคือผมบอกก่อนแล้วก่อนที่จะ เราโปรโมทอะไรอย่างนี้เราเล่าให้เขาฟังแล้วว่างานเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เขาโอเค
อ่าฮะ แต่ก่อนนะ
แล้วแฟนว่าไงบ้างพอเราบอก
ครับ
กับปุกไว้ไง
ชิงบอกก่อนชิงบอกก่อนแฟนว่าไงบ้าง
อ๋อ ก็ไม่ว่าอะไรครับคือเขาก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็ทำงานแนวเดียวกันด้วยเขาก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ได้เอใช่ไหมครับว่ามีพิรุธมาบอกก่อน
อ่า
มีพิรุธไหมไม่
ไม่มีเนาะ
ไม่มีพี่ไม่มีพิรุธครับ
เพราะก่อนหน้านี้กระปุกบอกว่าแบบใครแมทเจอกระทิงก็แจ้งได้
ก็แจ้งได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับแต่ไม่มีน่าจะไม่มีใครแมทได้ครับ
ความสัมพันธ์กับแฟนก็ยังดีอยู่ก็
เพิ่งวันเกิด
อ่าใช่ครับเพิ่งวันเกิดเขาครับ
เหมือนเรามาหวานทุกวันเกิดเนาะ
ครับนานๆทีไงพี่นานๆทีโอเคอยู่
เรียกว่ารูปที่เก็บไว้คือไว้เซอร์ไพรส์รอบนี้ครั้งเดียว
ใช่ครับก็แบบว่าเราจะเป็นคนที่ลง เรียกว่าเหมือนโอกาสสำคัญนานๆทีลงเนี่ยครับแต่ว่าส่วนตัวก็ปกติกันอยู่แล้วเนี่ยครับ
อันนี้กี่ปีแล้วนะคะ7 ปีไหม
7 ปีแล้วพี่7 ปีแล้วไม่รู้ตอบถูกตอบผิดไม่รู้
เดี๋ยวงานเข้าเองนะ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวงานเข้าอีก
7แล้ว ครับ
เออแล้วมีของขวัญอะไรยังไงให้ไหมล่ะ
ครับมีครับซื้อให้เรียบร้อยแล้วครับ
เออ ยังไงอะไรอ่ะ
บอกได้ไหม
<laughs> บอกไม่ได้
เอาบอกได้
เป็นความลับเป็นความลับ
เออ
เขาชอบไหมเขาชอบไหม
เออถูกใจเขาไหมหรือเขา request
ชอบนะเขาชอบนะ ไม่เอาเขาไม่ request เราลุ้นเอาครับเราเลือกเอง
อ่าฮะ
ว่าเขาน่าจะชอบก็เลยซื้อให้ครับ
อ่า
ปกติคู่เราเซอร์ไพรส์กันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับผมก็เป็นโอกาส เรื่องโอกาสพิเศษนะครับแล้วก็หรือว่า ช่วงไหนที่แบบให้กำลังใจกันก็มีครับ
ปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นไหมคะ
ก็ผมว่ามันพิเศษกว่าปีอื่นๆไหมก็ไม่นะครับก็ประมาณผมว่ามัน ความรู้สึกมันก็แตกต่างจากทุกปีครับแต่ก็ดีดีทุกปีครับแต่ว่าคนละแนวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังเรียกว่าหวานสม่ำเสมอแต่มันแค่ไม่ค่อยออกสื่อเนาะ
ครับใช่พี่ไม่ค่อยออก
จริงๆหลายคนกลัวอาถรรพ์นะพอเลข7ทีไรก็จะแบบ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว
เราเชื่อไหม ก้าวไม่ผ่าน
เหรอ
เออเรามองยังไงอาถรรพ์เลขเจ็ด
เลข7อะไรอย่างเงี้ย
คือผมเป็นคนไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ
ก็เฉยๆครับผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนมากกว่านะถ้าแบบว่าถ้าเราเข้าใจกันหรืออะไรกันมันก็ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอะไรอะผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนจริงๆอะพี่
อืมคือคู่เราปกติทะเลาะกันปะ
ครับ ก็ปกติครับถ้าไม่ทะเลาะกันจะแปลกเลย คือผมว่าชีวิตคู่น่าจะมีอยู่แล้วแบบว่าการแบบมีเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเนี่ยครับเป็นปกติ
เป็นธรรมชาติ
ครับ
กันเรื่องอะไรบ่อย
เนาะ
ครับ
ตีกันเรื่องอะไรบ่อย
เล็กๆน้อยๆอะพี่ คือแบบ อะไรเอออะไรก็เป็นเรื่องได้อะผมว่านะจริงๆแบบผมบางทีผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเรื่องกินอะไรก็ทะเลาะกันได้ก็มีครับแต่ว่าแบบมันก็เป็นทั่วไปของคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นแนวที่ตลกไปนะครับไม่ได้แบบทะเลาะกันซีเรียส
งอนมากกว่า
ใช่ครับ
จริงๆ7 ปีขนาดนี้แล้วเรามองแบบมันเริ่มมั่นคงแค่ไหนแล้วคะในความรู้สึกมองไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตอย่าง
เอ
อีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ คือผม เป็นคนไม่ค่อยวางแผนนะครับก็ไปเรื่อยๆครับแบบว่าตาม feel ถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับก็คือเราว่าเราแบบไม่ผูกมัดกันแบบให้พื้นที่ส่วนตัวกันแล้วก็เรา support กันใช้ชีวิตของที่ตัวเองอยากทำด้วยแล้วก็มีชีวิตที่ให้ คนของเราด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ support กันในทางของตัวเองนะครับแล้วก็สนับสนุนของเขาเราก็สนับสนุนเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอเข้าเรื่องเรื่อง
อ่า
ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เรื่อง Forex เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็ผมก็ให้ส่งตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยื่นตรวจสอบอะไรไปเรียบร้อยที่เหลือก็น่าจะเป็นของเขาที่รอเขาออกมาประกาศครับผมให้ข้อมูลอะไรไปหมดแล้วครับ
น่าจะเป็นช่วงไหนคะที่เขาจะออกมาประกาศ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเขาเหมือนกันครับเขาก็ไม่ได้บอกผมครับแต่ว่าของผมอะผมให้ข้อมูลเขาไปหมดแล้ว
แล้วในส่วนของเราอะค่ะตอนนี้สบายใจได้หรือยังว่าแบบเราไม่เกี่ยวข้อง100%นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมั่นใจครับว่าผมไม่เกี่ยวข้องครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่อะคะเขาได้คุยกับเราเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ตั้งแต่ที่ผมยื่นตรวจสอบไปก็ไม่ได้คุยอะไรกันแล้วครับที่เรายื่นก็เป็นยื่นข้อมูลทั้งหมดให้เขาไปหมดแล้วเขาก็มีข้อมูลของเราทั้งหมดแล้วครับ
อืมเหมือนทางฟังเขาเรียกฝั่งเรา
บริสุทธิ์
เออแจงหลักฐาน
ครับ
ค่ะ
บริสุทธิ์ของตัวเอง
ผมก็แสดงความบริสุทธิ์ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าหลายๆคนก็ยังแบบค้างคากับเรื่องนี้อยู่ว่าแบบเอ้ยตกลงของเราสรุปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็ต้องรอเขาประกาศครับแต่ผมให้ความร่วมมือเต็มที่ครับแล้วผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
เออ
ความสบายใจตรงตอนนี้เรากลับมา100%หรือยังคะโล่งยัง
ครับ ครับผมก็คือผมยื่นไปหมดแล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้วอะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะเห็น เราแบบเรื่อยๆหรือถี่ขึ้นใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ก็คือจะเห็นเรากลับมารับงานหรืออะไรแบบถี่ขึ้นใช่ไหม
ครับซึ่งผมก็รับงานปกติอยู่แล้วนะพี่เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มีคดีไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะครับ
ละครตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็คือถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่2เรื่องครับมีเกมโกงเกมแล้วก็รักหักหลังครับรักหักหลังกำลังจะปิดกล้อง เนี่ยครับสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับปีหน้าได้ดูครับ
เล่นกับใครคะ
รักหักหลังเล่นกับพายครับแล้วก็เกมโกงเกมกับพี่ก้าวครับ ครับ
แส
<chuckles>
แสดงว่าเรื่องข่าวที่ผ่านมาไม่ได้มีผลทำให้เรางานมันหายไปหรือว่าโดน drop งานอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เรา เราปกติ
ก็มีนะพี่มีช่วงแรกๆอะมีช่วงแรกมีเลยนะครับ แต่เราก็คิดว่ามันต้องใช้เวลาการพิสูจน์อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะครับมันก็ตามเรื่องอะนะพี่ถ้าสมมุติว่าเราพิสูจน์ได้หรือว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรมันสุดท้ายมันก็จะออกมาให้เรารู้เองอะครับ
ซึ่งตอนนี้คือผลที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะคืองานก็เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเราบริสุทธิ์
ครับช่วงนี้ก็คือเหมือนผมว่ารู้สึกกลับมาปกตินะกลับมาปกติแล้วครับแต่ว่าช่วงแรกแน่นอนกระทบแน่นอนพี่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยลูก
ครับ ขอบคุณครับ